เติมเต็มเติมเต็มาแล้วสดชื่นเติมเต็มเขาแล้วก็สดชื่นทำงานอยู่ได้ทั้งวันเราเปเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะผ้าผูที่นอนเบาหอมปา,ปาปกปากแดดจะได้หอมๆวันนี้แดดดีจ้ะสวัสดีพระอาทิตย์จ้ะงานเราก็เยอะวันนี้งานเยอะจ้ะเพ,พื่อนๆงานเยอะนี่ก็เป็นผ้าเสื้อผ้าที่ว่า ตากแล้วเมื่อวานมันแห้งไม่ดีไม่คีเอเตอร์ก็งานเนาะวันนี้ก็เป็นงานผ้าชิ้นใหญ่เป็นผ้าปูที่นอนปอกหมอนของคุณผู้ชายสวัสดีพระอาทิตย์จ้ะงานเราก็เยอะวันนี้งานเยอะจ้ะเพื่อนๆงานเยอะนี่ก็เป็นผ้าเสื้อผ้าที่ว่าตากแล้วเมื่อวานมันแห้งไม่ดีไม่เติมเต็มเติมเต็มก็แล้วสดชื่นจ้ะเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น ทง,ทง้ััวีเอเตอร์ก็งานเนาะวันนี้ก็เป็นงานผ้าชิ้นใหญ่เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชายค่ะดีเช้าวันพฤหัสจ,จะ่ะวันนี้แดดแจ้เลยจ้ะแดดดีด,ดีนู้นเลยสวัสด,ดีพระอาทิตย์คุณเพื่อนๆนที่มา ดูคลิปมาช่วยเราทำงานในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากมายจขอบคุณค่ะกาบมบำงานคุณเพื่อนๆที่มาดูคลิปมาช่วยเราทำงานในทุกๆวันนะคะขอบคุณมากมายจขอบคุณค่ะกาบทำงานมุ้เส้าที่ตื่นสวยพี่น้องนอนตีสองตื่นแบบที่นี่ก็ถูกมูง้งเศ้อเด้มันเคยตื่นสายที่ไหนงานเยอะทุกวันเลยจ้ะ สวัสดีนะจ้าสวัสดีทุกคนสวัสดีแพร่กราบทงานเ,เ,เ,เติมเต็มเติมเต็มก็แล้วสดชื่นค่ะเติมเต็มก็แล้วกระสดชื่น,นทำงานอยู่ได้ทั้งวันแบบนี้พ่าเศ้าที่ตื่นสวยพี่น,อน้องนอนตีสองตื่นบัดที่นี้ก็ถูกมูเศร้าเด้มันเคยตื่นสายทีย่ไหน่ะเจ้าในเด็กเจ้าในประจำบ้าน เ <laughs> จ้านายประจำบ้านนี่จะจ้ะวันนี้แบบดดดีมีผ้าขาวมา้าคุณผู้ชายใช้ผ้าขาวมา้าผ้าขาวม้าก็เป็นผ้าไทยนะผ้าไทยบางคนก็ทานได้ทท้งวนันเติมเต็มให้กันทุกวันทุกวันนะเพื่อนเพื่อเติมเต็มให้กันและกันท,ทุกวัน เห็นความสุขส่งความรักให้กันทุกวันเป็นกำลังใจให้กันใครจะใครจะเป็นกําลังใจให้เราถ้าเพื่อนคีเคเตอร์เป็นติดลังใจให้กันขี่บวกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะวันนี้ก็ทํางานวนไปจะทํางานวนไปตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงานขี่บวกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขเนาะวันนี้ก็ทํางานวนไปจะทํางานวนไป ตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงานตากตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็จะมาตากผ้าตากผ้านในเช้านี้อีกงานเพื่อนๆนงานเยอะทุกวันื่อเช้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <c oughs> นอนตีสองตื่นบัดทีนี้กระถูกมูงเศ้าเด้มันเคยตื่นสายที่ไหน ความสุขส่งความรักสูงรอยยิ้มให้กันทุกวันขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะเราเคยตื่นเคยต้องเศ้าใช่ไหมก แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราจะต้องงูเส้าที่ตื่นสวยพี่น้อง <c oughs> นอนตีสองตื่นบันที่นี้ก็ถูกงูเส้าเด้มันเคยตื่นสายที่ไหนตากตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็จะมาตากผ้าตากผ้าในเช้านี้อีกงานเพื่อนเพื่อนงานเยอะทุกวันงานเยอะทุกวันเลยจนะ้ะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสวัสดีเอเตอร์ก็ง,งานเนาะวันนี้ก็เป็นงานผ้าชิ้นใหญ่เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคนผู้ชายที่ค่อยมีแดดเนาะแล้วก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่มเพื่อว่าจะได้ให้ผ้าแห้งหอมสะอาดเนาะนี่ก็ตากนําไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขามา ็นผภาไทยความสุขส่งความรักส่งรอยยิ้มให้กันทุกวันค่ะคุณภาพผที่นอนเกาะหมอนของคุณผู้ชายทำงานให้กับเจ้านรายเล็กๆง,งานเยอะทุกวันเลยจะ้ะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสวัสดีัักตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะอันนี้ตากแต่เมื่อวานวันนี้ก็จะมาตากผ้าตากผ้าในเช้านี้อีกงานเพื่อนเพื่อนงานเยอะทุกวันหลายวันก็ไปเติมตตเต็มตตเติมเต็มก็แล้วาสดชื่นเติมตตเต็มก็แล้าวก็สดชื่นทำง,งานอยู่ได้ทั้งวันเราดน เพื่อนๆนะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะเติมเต็มเติมเต็มก็แล้วสดชื่นเติมเต็มก็แล้วระสดชื่นทำงานอยู่ได้ทั้งวันเราเี่นนำไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขาม้าผ้าไทยไม่ค่อยมีแดดเนาะ เราก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่มเพื่อว่าจะได้ให้ผ่านแห้งหอมสะอาดเนาะนี่ก็ตากผ้าไม่เยอะหรอกจะผ้าซักทุกวันผ้าจะไม่เยอะผ้าซักทุกวันนําไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงใส่สวยจะ้ะเนาะผ้าขามาป็นผ้าไทยเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะ ภาพูที่นอนบอกนอนมจ,จากแบบก็ได้หอมๆวันนี้แดดดีจ้ะอเช้าที่ตื่นสวยพี่น้องนอนตีสองตื่นบันที่นี้ก็ถูกม้เงสาวเด้มันเคยตื่นสายที่แบบไหนอะเจ้านายเด็กเจ้านายประจำบ้านเจ้านายประจำบ้านนี่จ้ะ คยตือเคยต้องชาแต่วันก็แบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราก็ต้องเพื่นอนชีตอร์ของเราเป็นกำลังใจให้กันอันนี้ก็เป็นปอกหมอนปอกหมอนอ่ะเป็นภาพปูที่นอนปอกหมอนของคุณผู้ชายทำงานให้กับเจ้านายเล็กๆ ไม่เยอะหรอกจะผ้าซักทุกวันผ้าจะไม่เยอะผ้าซักทุกวันไม่ค่อยมีแดดเนาะเราก็เอามาตากเพิ่มนะจ๊ะเอามาตากเพิ่มเพื่อว่าจะได้ให้ผ้านแห้งหอมสะอาดเนาะนี่ก็ตากเติมเต็มให้กันทุกวัน,ท,วนทุกวันนะเพื่อนเติมเต็มให้กันใะ้กันทุกวันนําไปตัดเสือ้อตัดกระโปรง แต่งเก่งใส่สวยจ้ะเนาะผ้าขมาม้าเป็นผ้าไทยเจ้านายเล็กเจ้านายป,ประจำบ้านเจ้านายประจำบ้านเนี่ยจ้เช้าที่ตื่นสวยพี่น้องนอนตีสองตื่นแบบที่นี่ก็ถูกมูซ้าวเด้มันเคยตื่นสายที่ไหน เห็นความสุขส่งความรากให้กันทุกวันเป็นกำลังใจให้กันใครจะใครจะเป็นกำลังใจให้เราถ้าเพื่อนคีอเอเตอร์ไม่เป็นกำลังใจให้กันเราเคยตื่นตอนเช้าแต่ว่าแบตเตอรี่ของเรามันอ่อนมากเนาะเราปท่องเนภาพในที่นอนเกาะหมอนของคุณผู้ชายทำงานให้กับเจ้าหน่ายเล็กๆคีเอเตอร์ก็ง,งานเนาะวันนี้นก็เป็นงาน ผ้าชิ้นใหญ่เป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนของคุณผู้ชายนำไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงใส่สวยจะ้นะเนาะผ้าขามา้าเป็นผ้าไทยปีบวกรักทักกันทุกวันทุกวัน,วนมีความสุขเนาะวันนี้ก็ทำงานวนไปจะทำงานวนไปตากผ้างานตากผ้างานแม่บ้านงาน แห่งความสุขส่งความรักให้กันทุกวันเป็นกำลังใจให้กันใครันใครจะเป็นกำลังใจให้เราถ้าเพื่อนครีเอเตอร์ไปเป็นกำลังใจให้กันหลายวันก็เติมเต็มเติมเต็ม,ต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 มก็แล้วสดชื่นเติมเต็มก็แล้วก็สดชื่น